สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ตาม JS มา Japan วันนี้ผมอยู่ที่ Yokohama นะครับเราจะไปดูโรงเรียนสอนภาษาแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับเพียงแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่มีการดูแลเอาใจใส่นักเรียนเนี่ยเข้าขั้นยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของการเรียนการสอนจะเป็นยังไงมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนักเรียนที่เรียนอยู่รู้สึกยังไงนะผมสภาพห้องเรียนอะไรต่างๆเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเค
同じ日曜日繰り返すたびに干渉な感情止めどない気遣い満今日も丸い地球をテクテク冬進めすり替えてしまったロマンスの影。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียน Yokohama International Education Academy ค่ะ เรียนมาแล้ว2เทอม ตอนนี้กำลังเรียนเทอมที่3อยู่ค่ะ ก็คือเรียนมาทั้งหมดครึ่งปีแล้วค่ะ6เดือน
อ่า แล้วงั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับโรงเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผมเนี่ยอยู่มาครึ่งปีแล้ว
เออชอบนะคะเพราะว่าโรงเรียนเนี้ยตอบโจทย์ความต้องการของเรามากๆเลยคือก่อนมาเนี่ยเราแบบนั่ง list เลยว่าเรามีความต้องการอะไรบ้างมาญี่ปุ่นเนี่ยเราอยากได้อะไรมี checklist เลยแล้วก็รู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยตอบโจทย์ทุกข้อที่เราต้องการเลยค่ะก็คือเราอะไม่อยากได้โรงเรียนที่เน้นเรียนหนักเกินคือเราเป็นคนที่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่ชอบเรียนในห้องเรียน
อืม
แล้วก็ชอบแบบออกไปผจญภัยไปเรียนรู้จากการใช้จริงมากกว่าก็เลยคิดว่าเอาโรงเรียนที่ เรียนแค่ครึ่งวันพอซึ่งโรงเรียนนี้ก็ตอบโจทย์คือชั่วโมงเรียนไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในเมืองที่เราอยากมาด้วยแล้วก็
อืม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 
เหมือนแบบมีการ support นักเรียนเหมือนกับโรงเรียนอื่นนะคะคือไม่ได้น้อยหน้ากว่าโรงเรียนไหนก็เลยรู้สึกว่าเออตอบโจทย์กับทุกอย่างที่เราต้องการค่ะ
อืมก็คือมีความชื่นชอบเรื่องของเมืองนี้อยู่แล้วด้วย
ก็ ดีค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบอะไรใน Yokohama ฮะ
Yokohama เป็นเมืองที่สวยมากๆจริงๆค่ะติดอันดับหนึ่งเมืองที่คนญี่ปุ่นอยากมาใช้ชีวิตอยู่มากที่สุดค่ะแล้วก็รู้สึกว่า Yokohama มีความ balance ระหว่างเมืองจัดแบบโตเกียวแต่มันก็ไม่ได้บ้านนอกมากๆเหมือนแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะมันมีความแบบมีตึกรามบ้านช่องทันสมัยมีห้างแต่ก็ไม่ได้คนเยอะพลุกพล่านวุ่นวายแบบโอ้โหไม่หลับไม่นอนกันเหมือนโตเกียวที่แบบ จะแบบเหมือนวุ่นวายตลอดเวลาค่ะมัน balance ดีแล้วก็กลางคืนเนี่ยวิวสวยมากๆค่ะการเดินทางก็สะดวกเข้าโตเกียวก็ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืมถ้างั้นเนี่ยจริงๆด้วยความที่อยู่ติดกับโตเกียวผมหลายๆคนเนี่ยสงสัยเรื่องของค่าครองชีพมากๆว่าในเมื่อมันไม่อยู่ในโตเกียวเนี่ยค่าครองชีพมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ส่วนใหญ่ใกล้เคียงนะคะค่าอาหารค่าที่พักใกล้เคียงกับโตเกียวอาจจะ ถูกกว่านิดหน่อยแต่ก็โดยรวมใกล้ๆเคียงกันค่ะ
อืมทีนี้เรามาเรื่องของโรงเรียนนิดนึงถ้าที่เราคือโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างโอเคขึ้นชื่อเรื่อง เรียนครึ่งวันเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการ support ของอาจารย์นะครับผมเราเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะผม
ค่ะ คืออาจารย์ทุกคนเนี่ยใจดีมากๆค่ะแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องคือเนี่ยตอนที่มาญี่ปุ่นเนี่ยโหคือมีปัญหามากเลยคืออ่านเอกสารไม่รู้เรื่องเพราะว่าเรายังแบบอ่านคันจิไม่ออกอะค่ะเวลาแบบเมือง Yokohama เขาส่งเอกสารพวกนัดไปทำประกันสุขภาพไป เหมือนกับจ่ายค่านู่นนี่นั่นคือเอกสารเนี่ยจะมาเยอะมากแล้วเราอ่านไม่ออกเลยสักอย่างใช้ Google Translate มันก็ไม่แน่ใจว่าเราเข้าใจถูกไหมเราแบบพลาดอะไรไปหรือเปล่าค่ะเราก็จะใช้วิธีอะหอบเอกสารทั้งหมดไปให้อาจารย์ช่วยดูว่าอาจารย์คะอันนี้มันคืออะไรหนูทิ้งได้ไหมหนูต้องไปทำอะไรกับมันไหมมันเรื่องใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์ทุกคนเลยคือถามได้ทุกคนเอาไปยื่นให้อาจารย์ได้ทุกคนเลยแล้วก็แม้กระทั่งตอนที่เราทำพาร์ทไทม์แล้วเรามีปัญหากับที่ร้านว่าอยากจะขอลดชั่วโมงทำงานแต่ดูเขาท่าทางแบบ เหมือนไม่เต็มใจจะอะไรเงี้ยคือเวลามีปัญหาอะไรปรึกษาอาจารย์ได้หมดเลยแล้วอาจารย์เขาถึงขั้นแบบ มาอยู่แบบเลิก late กับเราอะค่ะแล้วก็มาแบบคิดสคริปต์ให้ว่าเนี่ยจะให้เราไปพูดกับหัวหน้าที่ทำงานว่ายังไงเขาถึงจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเด็กคนนี้มันก็เอางานเอาการนะแต่มันอาจจะแบบต้องเอาเรื่องเรียนไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็คือโอ้โหปรึกษาได้ทุกเรื่องจริงๆอาจารย์แบบ
อ่า
support ดีมากๆค่ะแล้วก็ในแง่ของเรื่องเป้าหมายหลังเรียนจบอะค่ะรู้สึกว่าโรงเรียนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเป้าหมายของนักเรียนมากๆคือตั้งแต่เข้ามาเรียนยันจะปิดเทอมอะอาจารย์แทบทุกคนเลยแต่ว่าจะเป็นอาจารย์ประจำชั้นนะคะเขาจะเรียกนักเรียนแบบมาถามทีละคนว่าเป้าหมายหลังจบการศึกษาจากโรงเรียนเนี่ยคืออะไรแล้วคุณจะแบบมี plan ยังไงที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางคนจะไปเซมมงไปมหาลัยไปต่อปริญญาโทบางคนกลับประเทศบางคนทำธุรกิจบางคนทำงานที่ญี่ปุ่นเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะให้ความสำคัญกับเป้าหมายของทุกคนแล้วก็เหมือนเรียกมาถามมาคุยเป็นระยะระยะว่ามันเป้าหมายคุณยังเหมือนเดิมอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ตอนก่อนปิดเทอมเนี่ย จะมีเรียกคุยรายบุคคลเลยว่าโอเคตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วก็จะมีคำแนะนำให้ด้วยค่ะว่าโอเค เหมือนกับถ้าอย่างหนูคือต้องการจะสอบ JLPT เงี้ยอาจารย์เขาก็จะแนะนำเลยว่าใช้หนังสือเล่มไหนต้องไปซื้ออะไรต้องไปทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
คือดีมากประทับใจอาจารย์มากๆค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนกันนะครับผมเดี๋ยวดูรอบๆกันดีกว่าว่าโรงเรียนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวไปดูโรงเรียนกันดีกว่า
ได้ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูโรงเรียนกันดีกว่านะครับผม
ได้ค่ะ
รบกวนนำทางนิดนึงนะครับ
อันนี้เป็นตึกหลักอะค่ะของโรงเรียนนะคะคือทุกคนก็จะเรียกว่าเป็นแบบจิมุโชะ <laughs> ก็คือเป็นสำนักงานนะคะคือหลักๆแล้วมันก็จะมีทั้งห้องเรียนแล้วก็ห้องสำหรับ สัมภาษณ์คือเขาเรียกว่าไงเหมือนสอบพูดอะค่ะ
อ
เมนดันอะไรเงี้ยก็จะมาที่ห้องข้างล่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สำนักงานสำหรับปรึกษา
ืม
ก็จะอยู่ที่ชั้นสองอะค่ะ คือเวลามีปัญหาอะไรอย่างเช่นหางานพาร์ทไทม์หรือว่าบัตรนักเรียนหายไม่ได้นู่นนี่นั่นมีปัญหาอะไรถามเรื่องทุนอะไรเงี้ยค่ะก็ชั้นสองจะเป็นสำนักงานของอาจารย์แล้วก็มีห้องพักอาจารย์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
ได้ค่ะ
ひたすら踊ろうか
ก็จะมีหมดระหว่าง
とびきりだった妄想
ค่ะอันนี้ก็เป็นห้อง อาจารย์ที่ปรึกษานะคะคือ
瞳はプールさ枯れちゃった欲望に手を伸ばせ折れた神経が作る笑顔冷たい水に
อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดสำหรับแปะพวกประกาศข้อมูลต่างๆนะคะอย่างอันนี้จะเป็นแบบ งานพาร์ทไทม์ที่โรงเรียนแนะนำให้ค่ะก็จะมีแบบพวกเบอร์ติดต่อสถานที่ค่าแรงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ ถ้าสนใจก็คือจะมีรายละเอียดอยู่ในนี้หมดเลยเช่นแบบเบอร์โทรศัพท์ต้องติดต่อยังไงเขาต้องการระดับภาษาประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นแบบถ้าเป็นงานบริวารผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะเขาจะอาจจะต้องการระดับภาษาประมาณ N3 อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเบอร์ติดต่อในนี้ให้หมดเลยค่ะ
อื ม ก็มีเยอะมากมีงานพิเศษมีหางานด้วย
เยอะมากเลย มีทุกแบบหลายแบบแล้วก็มีหลายสถานที่ด้วยค่ะมีตั้งแต่แบบใกล้โรงเรียนไปจนถึงสนามบินฮาเนดะก็มี ส่วนตรงนี้เป็นห้องพักอาจารย์นะคะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นห้องเรียนค่ะ ก็จะมีตู้กดน้ำอัตโนมัติอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ
มี มีห้องเรียนหลบอยู่ข้างล่างนะ
อยู่ชั้นใต้ดิน
เดี๋ยวเราไปส่องดูนิดนึงนะฮะ
同じ日曜日繰り返すたびに干渉な感情止めとない気遣い
นักเรียนต่อห้องก็ไม่ได้เยอะมากค่ะไม่เกิน20คนค่ะแต่ว่าบางห้องก็ไม่ถึง10คนก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม โอเค
อาจารย์ก็ดูแลทั่วถึงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นห้องเรียนเหมือนกัน
ของที่นี่มีกี่ตึกครับเนี่ย
มีสองตึกค่ะที่มีอีกตึกหนึ่งด้วย
ปกติอีกตึกหนึ่งอยู่ไกลไหมครับ
อ๋อไม่ไกลค่ะอยู่คนละซอยกันเฉยๆค่ะก็คือตึกนี้จะอยู่ซอยนี้อีกตึกหนึ่งก็คือแค่เดินไปอีกซอยหนึ่งก็จะถึงเลยค่ะแต่ว่าตึกนั้นอาจจะใกล้สถานีรถไฟใต้ดินมากกว่าค่ะกับ JR ค่ะ
ฉะนั้นทุกคนจะไปหลงตึกนู้นก่อน
ส่วนมากถ้าขึ้นมาจาก JR ซากุระกิโจอะทุกคนก็จะผ่านตึกนั้นก่อนทุกคนก็จะคิดว่านั่นนะคือตึกใหญ่แล้วแต่จริงๆตึกใหญ่คือที่นี่
โอเคเราไปตึกย่อยกันนะเราไปตึกย่อยกัน
冷た水に溺れ
รู้สึกโยโกฮาม่าเนินเยอะ
เป็นเมืองท่าที่มีเนินเยอะนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอากาศจะดีมากเพราะว่ามันอยู่ติดอ่าว Yokohama ค่ะลมจะดีตลอดเลย
นะ ลมพัดตลอดเวลา
แล้วก็ Yokohama มีไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
อ
หรือในืแถบเอเชียนี่เลย
ม เคย
ร้านอาหารไทยเยอะแล้วก็มีชุมชนคนไทยอยู่ แบบไม่กี่สถานีถัดไปค่ะร้านอาหารไทยเยอะค่ะ
マンスの影、世知辛いよはまだ末、白い錠剤を飲み込みひたすら踊る。
อันนี้จะเป็นอีกตึกหนึ่งของโรงเรียนนะคะ ก็อันนี้ป้าย <laughs> บอกว่าเป็นโรงเรียน
แล้วก็ป้ายที่บอกว่าตึกหลักอยู่ตรงนู้น
ใช่
นะครับ
ค่ะมีตู้กดน้ำให้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญตึกนี้มีลิฟต์ด้วยค่ะ
อ่า
ตึกนั้นไม่มีลิฟต์ตึกนี้มีลิฟต์ <laughs> แต่ว่าลิฟต์จะไม่จอดชั้น2กับ3ค่ะใครเรียนชั้น4
โอเค อืม
5 6ก็ขึ้นลิฟต์ได้แต่ใครเรียนชั้น2 3ต้องเดินบันไดค่ะ
เดินซะอ่ะเดินเถอะอ่ะ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ตึกใหญ่คือเป็นบอร์ดประกาศพวกประชาสัมพันธ์นะคะอย่างช่วงแบบใกล้สอบ JLPT ใกล้สอบ EJU อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเอากำหนดการหรือว่าวันพวกปิดรับสมัครสอบอะมาแปะไว้หมดเลยในลิฟต์ก็มีแปะหมดเลยค่ะแล้วก็พวกเรื่องของแบบ
อืม
ช่วงที่ โควิดระบาดหนักๆอะค่ะพวกข้อกำหนดว่าต้องใส่แมสมาเรียนนะห้ามถอดนู่นนี่นะอะไรก็จะแปะตรงนี้หมดเลยค่ะก็คือเป็นข้อมูลส่วนใหญ่ ที่จำเป็นต้องรู้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกชั้นมีห้องน้ำชั้นละห้องค่ะจะสลับกันคือ1 3 5เป็นห้องน้ำหญิงค่ะ2 4 6เป็นห้องน้ำชายค่ะ อาจารย์ไม่ค่อยขึ้นนะมีแต่เด็ก <laughs> อาจารย์ขึ้นบันไดเด็กขึ้นลิฟต์
อันนี้ลิฟต์เด็กนะฮะอันนี้ลิฟต์เด็ก
ค่ะอันนี้ก็อย่างที่บอกในลิฟต์มีหมดเลยแบบประกาศพวก JLPT ตอนนั้นมี EJU จะรับสมัครก็มีมาแปะเหมือนกันค่ะ
เหมือนว่าเด็กๆสมัครกันได้แล้ว
ใช่ อ่านหนังสือได้แล้ว
<laughs> เออถึงเวลาแล้วนะ
เชิญค่ะ อันนี้ก็น่าจะเรียนห้องเรียนแล้วก็ห้องน้ำ
เป็นห้องเรียนที่แอบรู้ไม่ได้นะฮะเขาเรียนกันอยู่นะฮะ
ใช่ แต่ว่าทุกชั้นก็จะผังเหมือนกันประมาณนี้
อ๋อคล้ายๆกัน
ก็คือช่วงพักเบรกอะถ้าจะกินน้ำกินขนมมาตรงนี้ได้เลยค่ะแต่เขาจะไม่ให้กินในห้องเลย
อืม อ๋อโอเคโอเคครับ
มันจะได้ feeling คล้ายๆเรียนโรงเรียนญี่ปุ่นตรงที่มันจะมีออดแบบออดบอกเวลาพักออดบอกเวลาเลิกเรียนแล้วก็ <laughs> มันจะต้องมีเวรทำความสะอาดด้วยค่ะคือต้องแบ่งเวรกันว่าใครทำความสะอาดวันไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เราชอบทำส่วนไหนที่สุดฮะ
อุ้ย <laughs> ผมไม่ชอบด้วย
สมัยก่อนไม่ได้ชอบเอาแปรงลบกระดานไปตี
<laughs> อ๋อนี่ชอบกวาดโต๊ะ
อ่า
กวาดพวกขี้ยางลบอ๋ออันนี้แอบเห็นนิดนึง แอบเห็นห้องเรียนนิดนึง
นี่เขาเรียนอยู่เราจะไม่รบกวนมากเกินไปนะเราจะรบกวนนิดเดียว
แต่ที่นี่ดีตรงที่โต๊ะมันจะเป็นโต๊ะยาวอะค่ะแล้วนั่งรวมกันกับเพื่อนอะคือเรารู้สึกว่าเรียนแบบเนี้ยมันดีกว่านั่งแยกคนเดียวเพราะมีอะไรเราสื่อสารกับเพื่อนได้เราถามเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลอกเพื่อนได้เลย <laughs> เออแบบ
เวลาสอบคันจิก็เล <laughs> ถ้าจะเป็นด้านการเรียนภาษาเราว่านั่งกับเพื่อนนะจะเป็นการเรียนภาษาที่แบบซึมซับได้เร็วที่สุด
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ จากตรงนี้เดินไปสถานีค่ะรถไฟใต้ดินซากุระกิโจก็คือแป๊บเดียวประมาณ 2-3 นาทีค่ะแล้วก็ ตู้กดน้ำ ร้านอาหารมีตลอดถนนเส้นนี้เลยค่ะแล้วก็มีมินิมาร์ทเพราะตอนนั้น ต้องมาสอบคันจิแล้วเพิ่งรู้ว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาห้ามใช้ปากกาเขียนในข้อสอบ
อื
เพิ่งรู้วันนั้นเลยก็วิ่งไปซื้อดินสอที่
ม
Family Mart ค่ะเกือบตายเหมือนกันโชคดีที่มีมินิมาร์ทอยู่แถวนี้ค่ะก็
ก็เรียกว่า
รอด
มีของทุกอย่างที่เรา
ครบครัน
ต้องการในนี้นะครับเกียรติสุดท้ายฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยไหมนะครับ
ก็ฝากโรงเรียน YIEA ด้วยนะคะโยโกฮาม่าโคกุไซ เคียวอิคุกากุอินนะคะบุคลากรทุกคนอาจารย์ทุกคนที่นี่ใจดีแล้วก็พร้อม support แน่นอนค่ะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะอยากเน้นแบบมาใช้ชีวิตเอาประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนนะคะ
โอเคครับ
きりだったそれと噂を全部暴走半島ごまかさないで舞い溺れる君の瞳はプールさ枯れちゃった欲望に手を伸ばせ
โอเคก็เรียบร้อยนะครับกับโรงเรียน Yokohama International Education Academy หรือว่า YIEA นะครับผมจริงๆเป็นโรงเรียน เล็กๆนะครับผมในโยโกฮาม่าแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆนะครับ คณาจารย์อาจารย์ทุกท่านเนี่ยพร้อมที่จะให้การ support พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเนี่ยอย่างใกล้ชิดและติดตามอย่างมากๆเลยนะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า สำหรับคนที่อยากจะได้ความมีการท่องเที่ยวด้วยมีความเป็นเมืองด้วยมีความเงียบสงบด้วยผสมผสานรวมกันเนี่ยจริงๆแล้วโยโกฮาม่าก็อาจจะเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับผมไงถ้าเกิดใครสนใจอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนเพิ่มเติมอยากจะรู้ว่าโรงเรียนเปิดภาคเรียนไหนบ้างเรามาเรียนได้ไหมยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงนะผมสามารถสอบถามมาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับตามช่องทางต่างๆนะครับซึ่งทาง JEDUcation เนี่ยก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนสอนภาษานะครับผมรวมถึงมหาวิทยาลัยต่างๆมัธยมปลายด้วยนะครับผมติดต่อสอบถามไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นดำเนินการให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมถ้าใครสงสัยอยากจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติม consult กันนะผมเพื่อแบบเราจะทำอะไรดีในอนาคตเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้ามาคุยกันได้เสมอ นะครับยังไงก็ถ้าอยากให้เราไปที่ไหนไปทำอะไรอีกอยากดูโรงเรียนไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วเราเจอกันในโรงเรียนหน้านะครับไปแล้ว
知らない。